สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง ท้าวกำพร้า ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
ไหนเจ้าลองบอกมาสิว่าเจ้ากับภรรยารู้จักกันได้ยังไง เธอเป็นหญิงสาวที่ออกมาจากงาช้างของฉันเองจ้า
ท้าวกำพร้าไม่คิดจะปิดบังอะไรจึงบอกไปตามความจริงตั้งแต่ที่ตนวางกับดักได้พญาช้างและยอมปล่อยพญาช้างไปจึงได้งามาเป็นสิ่งตอบแทนจากนั้นหญิงสาวก็ปรากฏตัวขึ้น แม้ตัวของเจ้าเมืองเองจะรู้สึกประหลาดใจแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความอยากได้หญิงสาวลดน้อยลงเลย
แล้วเธอคนนั้นเต็มใจจะอยู่กับเจ้าหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเจ้าไปบังคับเขามา ขอทานอย่างเจ้าสาวงามที่ไหนอยากจะร่วมเตียงเคียงกาย ฉันไม่ได้บังคับจริงๆจ้า ท่านถามนางก็ได้นางเต็มใจที่จะอยู่กับฉันที่กระท่อม
เดิมทีเจ้าเมืองคิดเอาไว้ว่าหากหญิงสาวโดนบังคับมาก็จะยึดเมียของท้าวกำพร้ามาเป็นเมียของตนแทนเสีย แต่ในเมื่อท้าวกำพร้ายืนยันมาขนาดนี้แล้วก็คงต้องคิดหาทางใหม่ เจ้าเมืองนิ่งเงียบอยู่นานก็คิดหากลอุบายได้เลยเสนอให้ท้าวกำพร้ามาแข่งชนไก่กับตัวเองโดยมีเงื่อนไขว่า หากท้าวกำพร้าสามารถเอาชนะตนได้เจ้าเมืองจะยอมสละสมบัติและให้ท้าวกำพร้าขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองแทน แต่ถ้าหากท้าวกำพร้าพ่ายแพ้ก็จะถูกยึดเมีย และถ้าหากไม่ยอมตกลงแข่งขันก็จะถูกยึดเมียเช่นกัน แน่นอนว่าเงื่อนไขเช่นนี้ย่อมเป็นการบังคับมากกว่าข้อเสนอ ท้าวกำพร้าเองก็ไม่ได้มีอำนาจทักท้วงอะไรจึงต้องจำใจตกลง
มีอะไรหรือเปล่า สีหน้าเจ้าดูเป็นกังวลนะ
เมื่อกลับมาถึงกระท่อมหญิงสาวก็สังเกตได้ว่าท้าวกำพร้าแปลกไปไม่ค่อยพูดจาสีหน้าเหมือนกำลังวิตกกังวลอะไรสักอย่าง ท้าวกำพร้าจึงปรึกษาภรรยาและเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง หญิงสาวจึงปลอบใจเขาไม่ให้เครียดกับการแข่งขันมากเกินไป เธอจึงมอบแหวนกายสิทธิ์ให้วงหนึ่ง
เจ้าเอาแหวนวงนี้ไปเรียกพญาเห็นมอมให้มาช่วย เขาจะช่วยเจ้าได้
เมื่อได้แหวนกายสิทธิ์มาแล้วท้าวกำพร้าจึงนำแหวนไปเรียกพญาหินมอมซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่เคยติดบ่วงวิเศษของเขา ท้าวกำพร้าจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้พญาหินมอมฟังซึ่งเป็นโชคดีที่พญาหินมอมยินดีอย่างยิ่งที่จะช่วยในการแข่งขันครั้งนี้ พญาหินมอมก็แปลงกายเป็นไก่ชนเผือกทันที ท้าวกำพร้าจึงอุ้มไก่ของตัวเองกลับไปหาเจ้าเมืองทุกคนจึงมารวมตัวกันที่สนามแข่ง
โธ่เอาไก่ของเจ้ากลับไปไว้ทำไก่ย่างเถอะ ตัวแค่นั้นริอาจจะมาแข่ง <laughs>
แต่เมื่อท้าวกำพร้ามาถึงสนามแข่งเหล่าเสนาขุนนางต่างก็พากันหัวเราะเยาะ แม้ว่าพญาหินมอมจะแปลงกายเป็นไก่ชนแล้วแต่รูปร่างก็เล็กกว่าไก่ชนของเจ้าเมืองมากทั้งยังเป็นไก่ชนเผือก ท้าวกำพร้าก็หาได้สนใจในคำดูหมิ่นต่างๆนั้น เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นทุกคนต่างก็ลุ้นใจจดใจจ่อ แม้ว่าไก่ของท้าวกำพร้าจะมีขนาดที่เล็กกว่าแต่การต่อสู้ไม่ได้เป็นรองเลย ไก่ของทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด หลายครั้งที่ไก่ของท้าวกำพร้าโดนจิกจนล้มลงไปหลายรอบแต่ก็ลุกขึ้นมาได้ สภาพของไก่ทั้งสองตอนนี้สะบักสะบอมนัก แต่ด้วยความที่ไก่ของเจ้าเมืองมีขนาดใหญ่กว่าทำให้ไก่ของท้าวกำพร้าพลาดท่าจนลุกไม่ขึ้น
ไม่นะ รีบลุกขึ้นเถอะท่าน
ท้าวกำพร้าตกใจมากพญาหินมอมในร่างไก่ไม่ขยับเลยสักนิด เสียงเย้ยหยันของเจ้าเมืองและเหล่าเสนาต่างก็โห่ร้องด้วยความคะนอง แต่แล้วก่อนที่จะถูกตัดสินว่าแพ้ไก่ของท้าวกำพร้าก็ลุกขึ้นก่อนจะไล่จิกไก่ของเจ้าเมืองจนไก่ของเจ้าเมืองไม่มีจังหวะได้สู้กลับเลยกระทั่งสุดท้ายก็จิกไก่ของเจ้าเมืองตาย กลายเป็นว่าท้าวกำพร้าเป็นฝ่ายชนะ
เป็นไปได้ยังไงกัน ข้าไม่ยอม ไอ้คนขอทานหรอก
ถึงกระนั้นเจ้าเมืองก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะแย่งเมียท้าวกำพร้าถึงจะแพ้ราบคาบแต่ก็ไม่ยอมรับจึงคิดหาอุบายใหม่มาต่อรอง ครานี้เจ้าเมืองจึงท้าให้ท้าวกำพร้าไปหาควายมาแข่งชนกันอีกรอบ ท้าวกำพร้าจึงกลับมาปรึกษาภรรยาอีกครั้งภรรยาเลยเอาแหวนวงเดิมให้ไปเรียกเสือมาช่วยท้าวกำพร้าก็ทำตามอย่างไม่อิดออดใช้แหวนกายสิทธิ์เรียกเสือออกมาทันทีพร้อมทั้งเล่าเรื่องทั้งหมดซึ่งเสือก็ตกลงที่จะช่วยอย่างเต็มใจเพราะเขาเป็นตัวเดียวกันกับที่เคยไปติดบ่วงวิเศษของท้าวกำพร้าเลยอยากตอบแทนที่ท้าวกำพร้ายอมปล่อยเขาไป เสือจึงแปลงร่างเป็นควายก่อนที่ท้าวกำพร้าจะพากลับไปที่สนามแข่งอีกครั้ง เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นควายของท้าวกำพร้ากลับมีพละกำลังมากจนกระทั่งสามารถเอาชนะควายของเจ้าเมืองได้ เจ้าเมืองเริ่มโกรธมากกว่าเดิมเพราะตนแพ้ท้าวกำพร้าไปแล้วสองตาติดๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามที่อยากจะได้เมียของท้าวกำพร้ามาครองหน้ามืดตามัวเพราะอยากเอาชนะจนลืมสิ้นสัจจะและขอท้าแข่งชนช้างอีก ท้าวกำพร้าจึงกลับมาปรึกษาภรรยาใช้แหวนเรียกพญาช้างน้ำออกมาช่วยและเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังซึ่งพญาช้างน้ำก็ยินดีจะช่วยอย่างเต็มที่เพราะเห็นแก่ที่ท้าวกำพร้าเคยปล่อยตนไปในตอนที่ตนไปติดบ่วงวิเศษจึงแปลงกายเป็นช้างให้ท้าวกำพร้าพาไปแข่งขัน ช้างของท้าวกำพร้ามีขนาดเล็กกว่าช้างของเจ้าเมืองมากช้างของเจ้าเมืองเป็นช้างพลายงามที่สมบูรณ์ทุกระเบียดแต่เมื่อเริ่มแข่งขันจนถึงตอนจบ ช้างของท้าวกำพร้าก็ชนะอีกอยู่ดี แต่เจ้าเมืองก็ยังไม่ยอมแพ้กลับยิ่งโกรธและอยากเอาชนะมากกว่าเดิมหลายเท่าครานี้เจ้าเมืองล้มเลิกการนำสัตว์มาแข่งขันแต่กลับคิดกลอุบายเล่นงานท้าวกำพร้าแทน จึงสั่งให้บริวารแล่เนื้อสัตว์และนำใส่เกวียนทั้งหมด4เกวียน จากนั้นก็ท้าให้ท้าวกำพร้ากินเนื้อทั้งหมดนี้ภายในมื้อเดียว หากทำไม่ได้ก็จะต้องถูกยึดเมียในที่สุด
คิดดีๆก่อนเถอะท่าน นี่ท่านแพ้ไอ้ขอทานคนนี้2 รอบแล้ว ข้าเกรงว่าผู้คนจะคอรหาท่านได้ที่ไม่รู้จักยอมแพ้ หญิงงามมีอีกมากมาย ข้าหาให้ท่านได้ หุบปาก ข้าไม่สนใจหรอกว่าใครจะพูดอะไร ข้าต้องชนะมันเท่านั้น และหญิงผู้นั้นต้องเป็นของข้า
ทุกคนที่ได้ยินต่างก็เวทนาท้าวกำพร้าไปก่อนแล้ว เพราะเนื้อสี่เกวียนนั้นไม่มีทางที่ท้าวกำพร้าจะสามารถกินให้หมดภายในมื้อเดียวได้ครานี้เห็นทีคงเป็นท้าวกำพร้าเสียแล้วที่จะต้องพ่ายแพ้และถูกยึดเมียไป ท้าวกำพร้าจึงรีบกลับมาปรึกษาภรรยาด้วยความใจร้อน ซึ่งหญิงสาวก็ยิ้มให้เขาพร้อมทั้งปลอบใจ บอกให้ใช้แหวนกายสิทธิ์เรียกพญานาคราชให้ออกมาช่วย ท้าวกำพร้าก็ทำตามในทันทีและเล่าเรื่องทั้งหมดให้แก่พญานาคราชฟัง ซึ่งพญานาคราชก็เต็มใจที่จะช่วยเพราะท้าวกำพร้าก็เคยปล่อยตนไปในตอนที่ตนไปติดบ่วงวิเศษ พญานาคราชจึงแปลงกายเป็นท้าวกำพร้าและไปที่สนามแข่งโดยมีเกวียนที่บรรทุกเนื้อเต็มทั้งสี่เกวียนรออยู่ ไม่รออะไรให้มากความพญานาคราชในร่างท้าวกำพร้าก็รีบจัดการสวาปามเนื้อทั้งหมด ใช้เวลาเพียงไม่นานเท่าไรเนื้อก็หมดไปแล้ว3 เกวียน เรียกเสียงฮือฮาให้คนที่มาดูอย่างมากกระทั่งถึงเกวียนที่4พญานาคราชก็จัดการไม่มีเหลือแม้แต่นิดเดียว สร้างความตกใจและอัศจรรย์ใจแก่คนที่พบเห็น เจ้าเมืองเริ่มเกิดความสงสัยว่าทำไมท้าวกำพร้าถึงได้กินเนื้อทั้งหมดได้ทั้งที่คนปกติ ไม่มีใครสามารถกินหมดแน่นอนแต่ท้าวกำพร้าก็ไม่ได้เอ่ยอะไรเลยหลังกินหมดทำทีไม่สนใจเจ้าเมืองและรีบกลับไปที่กระท่อมเพื่อสลับตัวจริงมา สร้างความโกรธให้กับเจ้าเมืองมากไม่ว่าจะหาวิธีอะไรมาก็ไม่สามารถเอาชนะท้าวกำพร้าได้เลยสักครั้งทั้งที่ท้าวกำพร้าก็เป็นเพียงไอ้ขอทานจนๆที่บังเอิญได้เมียสวยเท่านั้นแต่ทำไมถึงได้โชคดีนัก ยิ่งคิดก็ยิ่งร้อนรนใจพยายามหาทางที่จะเอาชนะท้าวกำพร้าอีกรอบ ครานี้จึงสั่งให้ท้าวกำพร้าไปหาเรือมาแข่งขันกัน สร้างความเครียดให้กับท้าวกำพร้ามากเขาจึงรีบไปหาภรรยาและปรึกษา
ไม่ว่าจะกี่รอบ เขาก็แพ้เจ้าอยู่ดี แต่ทำไมถึงไม่ยอมรู้จักแพ้กัน ข้าว่า เจ้าลองเรียกพญานาคราชมาช่วยอีกรอบดีไหม
เมื่อไม่รู้จะทำเช่นไรแล้วท้าวกำพร้าจึงใช้แหวนเรียกพญานาคราชและขอให้ช่วยอีกครั้ง พญานาคราชได้ยินก็โกรธมากที่เจ้าเมืองเป็นคนกลับกลอกไม่ยอมจำนนต่อความพ่ายแพ้ ไอ้เจ้าเมืองใจคดไม่รู้สัจวาจา ไม่ว่าจะแพ้เจ้าไปกี่รอบมันก็ยังไม่ยอมรามือข้าจะช่วยเจ้าเอาชนะมันเอง พญานาคราชจึงตกลงที่จะช่วยอีกครั้งจึงจำแลงกายเป็นเรือแข่งแล้วให้ท้าวกำพร้านั่งไปแข่งขัน
รอบนี้ไอ้ท้าวกำพร้าไม่รอดแน่ ดูสิ เรือของเจ้าเมืองมีแต่ฝีพายตัวเต็งๆทั้งนั้น
หลังจากที่ได้สัญญาณปล่อยเรือการแข่งขันก็เริ่มขึ้น เรือของทั้งสองฝ่ายต่างก็สูสีกันมาก ฝ่ายของเจ้าเมืองก็คิดที่จะเล่นสกปรกพยายามหาทางดักเรือของท้าวกำพร้าหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลหรือแม้แต่คอยพยายามทำให้เรือรั่วแต่เรือของท้าวกำพร้ากลับแข็งแรงมาก จนเป็นเรือของเจ้าเมืองเสียเองที่เกือบจะพลิกคว่ำในยามที่แล่นไปชน กระทั่งเส้นทางไกลถึงเส้นชัยเรือของท้าวกำพร้าก็แล่นแซงขึ้นไปขวางทางเรือของเจ้าเมืองเอาไว้ เพราะพญานาคราชรู้ดีว่าหากเจ้าเมืองพ่ายแพ้อีกครั้งเขาก็คงไม่ยอมและจะวนแข่งขันกันไปแบบนี้ไม่จบสิ้น พญานาคราชจึงกลายร่างกลับคืนสู่ร่างเดิมสร้างความตกใจและความหวาดกลัวแก่ผู้ที่มาดูการแข่งขัน พญานาคราชจึงใช้หางของตนตีน้ำด้วยความรุนแรงจนเกิดคลื่นลูกใหญ่กระหน่ำซัดเรือของเจ้าเมืองจนจมน้ำตายและหายไปกับน้ำ ผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆก็โดนซัดตกน้ำตามๆกันไป กระทั่งพญานาคราชได้กลืนเอาผู้คนเหล่านั้นไว้ในปากก่อนจะชูคอขึ้นไปส่งไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำเรื่องราวที่วุ่นวายกับการแข่งขันที่ยาวนานหลายสิ่งอย่างก็ได้จบลง เมื่อสิ้นเจ้าเมืองไปแล้วท้าวกำพร้าก็ได้กลับมาอยู่กับภรรยาที่กระท่อม อย่างสงบสุขอีกครั้ง ทางด้านเจ้าเมืองที่ตายไปแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นพญาแถนและยังคงหลงรักเมียของท้าวกำพร้าไม่ยอมท้อถอยคิดอยากจะได้มาเป็นเมียเหมือนเดิม จึงคิดวางแผนที่จะใช้อำนาจและอิทธิฤทธิ์ที่เพิ่งได้มากลับไปชิงตัวนาง อีกครั้ง และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง ท้าวกำพร้า แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ